เลิกงานเย็นมามื้อนี้ก็มาแกงเห็ดฟางนะครับ เห็ดฟางผมซื้อมาตั้งแต่เย็นวันจันทร์ แช่ตู้เย็นไว้ มันก็เลยสภาพเป็นจั่งซี้ครับ เครื่องปรุงก็มีตามนี้นะครับ ผักติ้ว ผักชะอม ใบแมงลักเนี่ยผมปลูกเองครับ ด้านข้างบ้านขึ้นเต็ม กินแทบบ่ทัน ผู้ใดอยากได้ก็มาเก็บเอาครับ เนื้อปลาทูครับ นี่ครับ มาดูกันตอนทำนะครับ ตำพริกต่อนะครับ แล้วก็เอาพริกลงนะครับ บ่รู้สูตรผมกับสูตรคนอื่นคือกันบ่ครับ ผมจะเอาพริกลงแล้วก็เอาเห็ดลงต่อนะครับ เห็ดเทลงไปจั่งซี้แหละครับ โอ้ สูตรผมก็คือสูตรคนอื่นบ่คือกันดอกครับ ก็ใส่ชะอมต่อลงไปนะครับ ชะอม ติ้วนะครับ ผักติ้วใส่ลงไปแล้วครับ คนในจักหน่อย ตามด้วยเนื้อปลาทูครับ ที่ผมฉีกไปแล้วครับ ปลาครับ น้ำปลาร้าใส่ในจักหน่อยนะครับ สิเป็นแบบนี้ครับ น่ากินบ่ครับ มา มากินข้าว นี่ครับ แกงเห็ดผมเฮ็ดเสร็จแล้ว น่ากินบ่ครับ เนี่ย เห็ด มา มากินข้าวครับทุกคน เท่านี้ครับ มาทักทาย บ๊ายบายครับ